อุ้ยหอมพี่น้องอย่างหอมเลย หอมขิงโอ้ย น่ากินเนาะ พี่น้องขิงยายเดือนชอบใส่ขิงหลายๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายเดือนจะมาทำ ไก่ผัดขิงพี่น้อง ไก่ผัดขิงจ้า อ้าวนี่กระเทียมพริก ซับ ลงไปก่อนจ้ะ ผัดพริกก่อนหอมๆ นี่ไก่เนื้อไก่เด้อพี่น้องก็กึนมันเจ้าบ้านยายเดือนชอบกินกึนมัน อ้าวลงเลยจ้า วันนี้ผัดในบ้านไม่ได้ก่อเตาเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปซื้อทานทานก็ยังเปลือง ไก่ผัดขิงจ้าเดี๋ยวให้ไก่มันสุกก็จะใส่ขิงใส่ เห็ดหูหนูใส่กระชาย ได้ที่แล้วพี่น้องยายเดือนก็จะใส่เครื่องปรุงเลยเด้อจ้า ชึบน้ำมันหอยจ้า น้ำตาลบ้านใครชอบหวานก็แล้วแต่เด้อพี่น้องบ้านยายเดือนนิดหน่อยจ้า ผงชูรส มันหอยเอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วขาวพี่น้อง อันนี้ ขิงนะพี่น้องไก่ผัดขิงเนาะอันนี้เห็ดหูหนูจ้ะอันนี้พริกหยวกจ้าใส่พริกหยวกดา นี่เดี๋ยวจะใส่ลงเลยจ้า อุ้ยหอมพี่น้องอย่างหอมเลยหอมขิงโอ้ย น่ากินเนาะ พี่น้องขิงยายเดือนชอบใส่ขิงหลายๆ ยายเดือนผัดในบ้านเด้อพี่น้องยายเดือนไม่ได้ไปผัดข้างนอกมันจะออกขาวๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไก่ผัดขิงยายเดือนน่ะ โอ้ยอย่างหอมการันตีอร่อยจ้าด้วยโอ้ยหอม ใส่พริกหยวกใส่เห็ดหูหนูใส่ขิง หอม เขาร้อนๆพี่น้องเอ้ย ครัวยายเดือนก็มืดมืดพี่น้องเลยก็เลยใส่ไฟช่วยเด้อนี่ เปิดไฟ ใส่ไฟช่วยมันก็เลยดูขาวเด้อพี่น้อง อ้าวพร้อมเสิร์ฟพี่น้องไก่ผัดขิงยายเดือนสีสันน่ากินน่ากินไหมพี่น้องมากินข้าวค่ำก็ยายเดือนเด้อผัด ไก่ผัดขิง รับรองการันตีความอร่อยยายเดือนเด้อ